อืมอย่าเอาคำในไปนั่นคำในไปนั่นหาเกิน
อยากหลายตายมันเนาะว่า
น้องนี่นี่นี่เอาน้ำแม่นี่ เอาน้ำแม่
เอากินทีละหน่อยแหน่พู้นน่ะพู้นน่ะ
อย่าให้เล่าลายเลยแม่มันบ่มีน้ำหวด
ไอ้สองกิ้วบ่ละข่อยบ่เอาดอก เอาไปพวกส่งน้ำปลากินเด้อเอาบ่
อืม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 
เจ็บว่าอยากไปกินห้องหายตามเด็กที่ต้นดินได้ปะ
อีน้องโบดนั่งลงเอานะอีน้องโบดนะ
กินเบิ่ง
บัดในกล้องคือจั่งหน้าใหญ่อยู่บัดนอกกล้องคือหน้าน้อยแท้หึหึ
มันมาบ่กินบักอัน ได้ไปให้เก๋เบิ่งแหน่สัว
พู้นน่ะ
จะมากินเป็นแต่
ติดฮอดศอกฮอดเสือไปหมดแล้ว
เมดมีเมดเมียงลูกสูปุ่น ติวไปเอามาเฮ็ดกินโลด
เอามันกินบ่เป็นติ
กินบ่เอ้ย หรือว่าจะฝากกิน
น้ำขนม
แล้วเปล่ากินให้ลูกสุกนั่นก่อน
ฟ้าวฟ้าวเมื่อย
เมื่อย.